สวัสดีค่ะท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปเลขบนล่างของงวดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเลื่อนออกไปหนึ่งวันนะคะจาก สิบหก งวดนี้ ออกวันที่ สิบเจ็ด ก็มาดูกันว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ ก็ให้เลขสามตัวบนคือหลักร้อยก็จะมี หก มีเจ็ด มีห้า มีสี่ มีสาม ก็หรือว่าถ้าไม่ชอบก็ ชอบตัวไหนก็ใส่เลยนะคะ ก็จะได้มี หก สี่ เก้า หก ห้า เก้า หก หก เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด หก เก้า ต่อไปเป็นหลัก ห้า ห้า สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า หก เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก เก้า แล้วก็หลัก ร้อยคือหลักสาม สาม สี่ เก้า สาม ห้า เก้า สาม หก เก้า ส่วนงวดนี้เลขวิ่งที่คำนวณได้เลขวิ่งของสามตัวบนนะคะ ก็จะมี เก้า มีหนึ่ง มีสอง แล้วก็มีแปด มีเก้า มีศูนย์ ส่วนงวดที่ผ่านมาเลขดับบนของเราพลาดนะคะ เพราะว่าห้าศูนย์ดับ โดนเต็มๆเลยนะคะ งวดที่แล้วก็เลยพลาดไป งั้นก็สรุปเลขสองตัวบนให้งวดนี้มี เด่นบนมี สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะตัวนี้ แล้วก็มี สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สี่ แปด ห้า แปด หก แปด คือตัวนี้ทั้งหมดก็มีเก้าตัว ตัวเด่นก็เป็นตัวที่ เน้นสีแดงนะคะ ต่อไปก็เป็นเลข สองตัวล่าง ก็จะมีเด่นล่างมี เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 เก้า ตัวสีแดงคือตัวเน้นนะคะ แล้วก็ มี เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ซึ่งงวดนี้ก็ใช้สูตรคำนวณตัวใหม่นะคะ แล้วก็วันนี้เพิ่มเลขกันบนล่างให้ด้วยค่ะ ถ้ามันไม่มาบนมาล่างก็จะมาตัวตัวกันเนี่ยค่ะ ก็จะมี เจ็ด สอง แปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ซึ่งวันนี้ฉันก็ไม่ได้ตัด ตัวดับนะคะ ไม่ได้ตัดดับบนดับล่าง เพราะว่างวดที่แล้วโดนเต็มๆเลย ห้าศูนย์ นั้นก็อาจจะไม่พลาดนะคะ งวดที่ผ่านมา อ่า ก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนถูกนะคะ ตัวเองก็ยังไม่ถูกเหมือนกัน ขอทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุข แล้วเจอกันในงวดถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ